<laughs> โอ้เพลงอย่างชิลเลยเนี่ยเพลงอย่างชิลเลยเฮ้ยขอตัดโต๊ะหน่อยแล้วกันนะเอ้ยตัดโต๊ะเลยเฮ้ยไม่สนลูกใครอันนี้ที่พิมพ์เอกสารอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้สุดยอดไปเลยเนี่ยโอ้เสร็จจะละเอ้ยเลื่อนมันเต้าหู้เลยที่พิมพ์เอกสารอุ้ยสุดยอดไปเลยเนี่ยเอานาฬิกาเฮ้ยนาฬิกามันตายครับทุกคนโอ้เพลงอย่างชิลเลยเฮ้ยใครเป็นคนเลือกเพลงมาเนี่ยน่าจะเพลงมันๆหน่อยนะเนี่ยไม่เป็นไรเอาเนี่ยอะไรเนี่ยกำลังกินน้ำเหรอจ๊ะขอเล่นหลังหน่อยได้
เอ้ยกินน้ำกินน้ำกินน้ำโอ้อะไรอะไรอะไรอ่ะ
โอ้ขอเลือกน้ำหน่อยนะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรโอ้โหตูดมัน
โอ้ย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 เลือดตูดเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยเลือดตูดจนบานเลยเนี่ยโอ้ดีลื่นเลยนี่ตัดเต้าหู้เฮ้ยเอาขอตัดเต้าหู้หน่อยนะจ๊ะโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยไอ้หนุ่มเฮ้ยซ้ำศพซ้ำศพไอ้นี่ซ้ำศพเลยซ้ำศพเฮ้ยโอ้เนี่ยอะไรเดี๋ยวโอ้กำลังนั่งอยู่เลย เสร็จจะละเลื่อยหัวเลื่อยหัวเลื่อยหัว เอ้ยที่ตัดโต๊ะกับเก้าอี้เลยเฮ้ยไม่ให้นั่งโซฟาไอ้นี่เสร็จจะ เอาที่ฟาร์มนายกจะไม่เดือดเลยนะเนี่ยไอ้เนี่ย
ไอ้นี่แกจะมาทำอะไรอ่ะมันไม่ได้เลยนี่แกทำไม่ถูกนะ
โอ้กำลังพูดว่าอะไรวะเนี่ยไม่รู้เว้ยกูไม่รู้เนี่ยเอ้ยตัดไข่เลยตัดไข่โอ้เป็นนักธุรกิจอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้มีกราฟด้วยว่าบ่งบอกถึงโอ้ประสิทธิภาพการทำงานอย่างไรสูงเลยเนี่ยโอ้ตัดทั้งหมดเลยเฮ้ยเอาดิเอ้ยดิโอ้โหกราฟทำงานโอ้โหกราฟที่แบบสูงมากเลยเนี่ยโอ้มาถึงตอนตายดีดีดีเรื่อยเลยเรื่อยเลยเฮ้ยเออดีครับขอตัดให้หมดเลยเออฉันจะตัดให้หมดเลยนี่ไปชั้นบนแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้หวานเจี๊ยบเลยอาการดวลปืนอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้ยดวลปืนที่นี่เลยเหรอเอ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วอุ้ยมิสเตอร์บีนเอ้ยยิงยิงยิง
เอ้ย
เอ้ยยิงยิงยิงเฮ้ยมิสเตอร์บีนโหดจังวะยิงยิงยิงเฮ้ยยิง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 อ้ายิงยิงหลอกยิงหลอกโอ้ยไอหัวเหลืองเฮ้ยเฮ้ยหลบเอ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้ย
สวัสดีครับผมเมมเดเจนี่ครับ ไอชิบหาย
เอ้ ยอย่าด้วยอย่าด้วย
เย็ดไหมมัน
เอ้ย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 หลบได้เว้ยหลบได้เว้ยไอ้โดนไปดีเหลือเลือดเดียวเลย
ตาย บี้ตายตาย
เอ้ยไม่เอาเลยเว้ยไม่เอาเลยโดนไม่ดีโดนไม่ดีเฮ้ยตัวนี้โคตรง่ายเลยสองตัวนี้เอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยตัวลูกซองเฮ้ยเฮ้ยชิบะ
อ้า
เฮ้ย
เอาใหม่ย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบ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 เฮ้ยคราวนี้โปรแล้วเว้ยคราวนี้โปรไอ้คราวนี้โคตรโปรโคตรโปรเลยครับเฮ้ยโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยแว่นเฮ้ยแว่นเอ้ยโอ้
เอ้ ย มาดิครับ อย่าได้บอย
เฮ้ย
ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ไอ้แว่นหัวจังว่าเฮ้ยเมื่อกี้ประมาทไปหน่อยเริ่มหัวร้อนแล้วเอ้ยมาดีมาดีมาดีเอ้ยคราวนี้รู้จุดแล้วเว้ยเอ้ยรู้จุดแล้วรู้จุดแล้วเฮ้ยรู้จุดเอ้ยกูรู้จุดแล้วกูรู้จุดแล้วเอ้ยหลบได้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 เอ้ยเราต้องมองหัวมันนะครับนี่นี่เลยตรงหัวนี่คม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 เอ้ยดีดีดีโอ้ยมาแล้วเอ้ยหลบเลยเฮ้ย
ไอ้กระจอกเอ้ย เฮ้ย
เหมือนหลอกครับนี่ครับโอ้โหผมทองแล้วเหมือนหลอกครับนี่ครับอีกเลยเฮ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ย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 หลบมาครับอุ้ยหลบมาครับหลบมาครับอุ้ยไอ้โหลกยอดนักฆ่ามาแล้วครับเฮ้ยโอ้ยหลบเลยหลบเลยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่า ไอ้เจ้าเจ้าเจ้า เฮ้ยแก
นี่นี่นี่ยิงหลอกยิงหลอกอันนี้ยิงหลอกยิงหลอกเฮ้ยยิงหลอกไม่โดนไม่โดนเอ้ยหลบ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 ยิงหลอกยิงหลอกเฮ้ย
อย่า ไอ้อย่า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  ตัดตัดตัด
หลอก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 เฮ้ย
ดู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  อัมบับบับบัม
จริงแล้ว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 หลอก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 
เอ็ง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  เนี่ย
จริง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  ไอ้เหี้ยคนจีนถือลูกซองเลย ก็มาดิครับ เฮ้ย
เจ้าหนีมาเจ้าหนีมา
โอ้ยไม่เป็นไรนะเอาอยู่ตรงหัว
ไฟออกตาเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันยังไม่เอาจริงไอ้ครั้งที่เอาจริงแล้วเอ้จริงๆเลย
โอ้ยกูตายอีกแล้ว
ไอ้พวกนี้จิ๊บจิ๊บแล้วฉันรู้ pattern แกหมดแล้วล่ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยยิงยิงยิงเอาง่ายแล้วง่ายแล้วโอ้ย จะตาย ขอให้ผมรอดเถอะนะผมรอดเถอะนะพระเยซูช่วยผมด้วยไอ้ชิบหายแล้วเฮ้ยผมตายได้เลยอ่ะ หมดแล้ว3ขีดเท่าฉันแล้วเฮ้ยแกเสร็จแล้วยิงหลอกยิงหลอกเฮ้ยเฮ้ยถ้าไม่ตาย ยิงยิงยิงหลอกยิงหลอกยิงหลอกเฮ้ยเดี๋ยวก็ไม่ยิงเอ้ยอุ้ยไม่โดนเลยเว้ยยิงนิดเดียวอีก2เลือดตอนนั้นมันจะตายแล้วยิงนิดเดียวเฮ้ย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 ฉันนี่แหละไอ้โหลกยอดนักฆ่าน้องเฮ้ยเฮ้ย เสร็จจะละเสร็จจะละ ไอ้เจ้าหมอนี่มันหลบอยู่ตรงตู้โค้กเลยเฮ้ยเฮ้ยจะทำยังไงดีกับมันนะเฮ้ยเฮ้ยกำลังคิดอยู่เฮ้ยอุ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 ้ยมันถือปืนกลด้วยอุ้ยทำไงดีวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยจะต้องหาวิธีแล้วเฮ้ยทำไงดีวะอุ้ยมันเป็นคนที่ไหนวะเนี่ยอุ้ยหลบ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูจากสำเนียงแล้วอุ้ยอุ้ยจะเป็นคนไอ้นี่เลยคนมาเปลี่ยนอ่ะมาเปลี่ยนอุ้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้วอุ้ยอุ้ยกำลังโดนยิงอุ้ยอุ้ยจะกำลังโดนยิงอุ้ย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 เกือบตายเฮ้ยเกือบตายเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยมีกำแพงเฮ้ยกำแพงฉันก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหกำแพงฉันก็ช่องว่างเยอะแล้วทำไมมันยิงจะไม่โดนเนี่ยเฮ้ยอุ้ยเสร็จจะละเสร็จจะละครั้งเนี้ยเหลือสองแล้วไอ้โดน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 แล้วโดนแล้วเฮ้ยนิดเดียวจะถึงบอสแกแล้วอีกนิดเดียวเฮ้ย ไอ้โดนไปดีโดนไปดี อายุอยู่อยู่อยู่เอาละนะต่อไปฉันก็จะจัดการบอสของพวกแกแล้วนะเฮ้ยจะจัดการบอสของพวกแกด้วยท่าของไมเคิลแจ็คสันเนี่ยแหละเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอยากอ้วนเลยนี่ตัวอะไรเนี่ยฮิปโปเหรอเนี่ย
แกบอกข้าลูก ฉัน
เสร็จจะละอุ้ยอุ้ยอุ้ยหน้าแห้งเลย โอ้เป็นบอสที่มาแป๊บเดียวเองเหรอเนี่ยโอ้ยไม่ยิงฉันเลยเหรอเฮ้ยนี่แกกินจะไม่ยิงฉันเลยเหรอนี่เลื่อยไข่เลยเลื่อยไข่เฮ้ยโอ้ขอตัดจูเลยนะจ๊ะ
โอ้ยแก
เฮ้ยจะกระตุกแล้วนี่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 เตะขาดเลยเอาเฮ้ยไม่มีลำไส้ออกมาเอาเฮ้ยทำไมของผมมันบั๊กอ่ะเฮ้ยทำไมของทุกคนมันมีลำไส้ออกมาโอ้ยปกติมันก็ต้องมีฉากลำไส้เนี่ยก็สำหรับใครนะครับ ที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YeaSayRuai ด้วยนะครับโอเคนะครับก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย